เปิด 2 เงื่อนไข ลูกยางสาวไทยต้องทำเพื่อคว้าสิทธิ์ลุยศึกชิงแชมป์โลก 2027 ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จกับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ที่ประเทศไทย รับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม ถึง 7 กันยายน 2025 ตลอดทัวร์นาเมนต์ได้รับเสียงชื่นชมจากบรรดานักกีฬาและแฟนๆลูกยางทั่วโลก รวมถึงสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB ที่ก็พอใจเป็นอย่างมากกับการทำหน้าที่ของประเทศไทย ในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในครั้งนี้ โดยในครั้งนี้ ทัพนักตบลูกยางสาวไทย ได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ ในฐานะเจ้าภาพทำให้ไม่ต้องทำตามเงื่อนไขใดๆของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ FIVB อย่างไรก็ตามในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2027 อีก 2 ปีข้างหน้าหากทีมสาวไทย ต้องการที่จะเข้าร่วมในทัวร์นาเมนต์จะต้องทำตามเงื่อนไขอย่างใดอย่างหนึ่งให้ได้ถึงจะสามารถคว้าตั๋วลุยรอบสุดท้าย เปิดเงื่อนไขทีมได้สิทธิ์เข้าแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2027 ต้องติด 1 ใน 3 รายการชิงแชมป์เอเชีย 2026 ต้องเป็น 1 ใน 15 ทีมที่มีอันดับโลกดีที่สุด ซึ่งยังไม่ได้สิทธิ์เข้าแข่งขันในรายการชิงแชมป์โลก สำหรับที่ผ่านมาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สามารถคว้าตั๋วลุยศึกชิงแชมป์โลกรอบสุดท้ายได้ทั้งหมด 6 ครั้ง เป็นเจ้าภาพ 1 ครั้ง ทำผลงานได้ดีที่สุดคือการคว้าอันดับ 13 ในทัวร์นาเมนต์